สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่JEveโนหนึ่งค่ะ แล้วก็ทีมงานนะคะที่พยายามถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้นะคะไม่เข้าใจว่ามันจะถ่ายอะไรกันนักหนาเออ อันนี้เป็นน้องตากล้องฝึกหัดนะคะ ชื่อว่า Lady Fi นะคะ ก็ไปติดตามน้องเขาในเพจ มิตซู Impression ได้นะคะ ก็เป็นเซลล์น้องใหม่นะคะอ่ะมาสนใจพี่ต่อดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยววันนี้พี่พาไปแนะนำกับรถที่ขายดีที่สุดของพี่อีฟนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคือรุ่น สี่ ประตู จี แอล เอ็กซ์ ของเรานั่นเอง แต่วันนี้พี่มาใหม่ใช่ไหมน้องเมย์
ใช่แล้ว
มาเป็นสีบรอนซ์เงิน
บรอนบรอน
เออสีบรอนซ์เงินริ้นไม่อะไร
เป็นอะไร
ไม่งั้นถูกหวยกินก็ริ้นก็จะไปอย่างงี้เออ
ทำงานไม่ถูกเลย
ข้าวปลาไม่ค่อยได้กินนะ เอออ่ะสีเออ กินแต่เหล้าขาวพี่เบ๊บอกกินแต่เหล้าขาวไม่ได้ค่ะพี่ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าค่ะ ซึ่งสีเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบบอกว่ามันเป็นสีขาวหรือเปล่า ไม่ใช่ สีขาวมันก็จะขาวเลย ส่วนสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันก็จะออกแบบคล้ายๆขาว แต่ว่ามันไม่ถึงกับขาวนะคะ ลูกค้าค่ะ สีนี้เนี่ยจะเป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะ เป็นสีที่ไม่ค่อยเก่า พี่ต้องบอกงี้สำหรับใครที่เบื่อการล้างรถบ่อยๆ พี่แนะนำเป็นสีนี้อย่าไปออกสีดำหรืออย่าไปออกสีขาว เพราะสีขาวเวลามันไปลุยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัด สีดำก็เวลาโดนนิดเดียวคือรู้เลย แต่ถ้าเป็นสีเนี้ยมันจะหลบง่ายมากนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครที่ขี้เกียจล้างรถแบบพี่ก็ออกสีนี้ซะนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าค่ะ ตัวครอบกระจังหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยมาเดิมๆจากโรงงานเขาจะให้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความดุเนาะเราก็สังเกตดูดีๆนะ ด้านหน้าเห็นไหมตัวนี้นี่เขาก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะนี่อ่ามาค่ะมามาต่อด้านข้างมาต่อด้านข้างเลย วันนี้เราไม่พูดเยอะเพราะว่ารถเราเนี่ยลูกค้าเห็นกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะล้อแม็กนะคะในชุดโปรโมชั่นนะคะพี่ก็มีให้เลือกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าเขาเลือกรับเป็นแม็กเวล ซึ่งเวลล็อตเนี้ยลูกค้าดูดีๆนะเวลล็อตนี้ก้านเขาจะมีความเรียวขึ้นเห็นไหมมีความเรียวนะคะ ก็จะเป็นก้านสีดำแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดง อันนี้เขาจะเรียกว่าเวลดำแดงนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวน็อตกับครอบเบรกเนี่ยลูกค้าเขาเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ส่วนซีรีส์ยางเหมือนเดิมค่ะ เป็น สองสี่ห้าทับสี่ห้า ใครเน้นบรรทุกใส่เป็น สองห้าห้าทับห้าศูนย์ นะลูกค้าค่ะ แล้วก็ส่วนที่ใครไม่เคยเห็น สองห้าห้าทับห้าศูนย์ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพี่เอาอีกคันหนึ่งมาโชว์ เอาไว้รอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู เพราะว่าตอนนี้เรามีในมือคือมี สองห้าห้า ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะกระจกมองข้างค่ะ เดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำแบบนี้นะคะ รวมถึงมือเปิดดำ ดำแน่นอน เพราะถ้าเป็นสีอื่นคือเสลอแน่นอน <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างมา ภายในนะคะ รถเดิมๆภายในวิทยุเนี่ยจะเป็นจอแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นวิทยุแบบนี้ อันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ ส่วนถ้าลูกค้าเห็นคันไหนที่เป็นจอ Android เก้า นิ้วเนี่ย อันนั้นเนี่ยพี่เปลี่ยนให้นั่นเองนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราใช้โปรโมชั่นแค่ สองหมื่นเก้าพัน อันนี้พี่ไม่ได้มีเปลี่ยนให้นะคะอ่าอ่ะมาดูเบาะแถวตอนที่สองกันบ้างค่ะลูกค้าค่ะมา นี่แถวตอนที่สองก็กว้างขวางค่ะสำหรับคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหรือหนึ่งร้อยแปดสิบถามว่านั่งได้ไหมอันนี้พี่บอกเลยว่านั่งสบาย confirm เพราะว่าดิฉันเป็นคนที่สูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเลยนะวุ้ย <laughs> อ่ะปิดก่อนปิดก่อน อ่ามาต่อด้านหลังเลยค่ะลูกค้าขาคันนี้เราแต่งแบบเดิมๆไม่มีอะไรมากแต่ว่าแบบรีวิวแบบโหดๆหน่อยแต่งแบบเออแต่งให้รู้ว่าแต่งมือเปิดด้านหลังค่ะเป็นสีดำนะคะแล้วก็มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะที่ท้ายกระบะตัวนี้เลยนะคะซึ่งหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อยังไม่ค่อยมีกันเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปไว้ตรงนู้นใช่ไหมเวลากลางคืนเวลาเหยียบเบรกปุ๊บใช่ไหมในห้องโดยสารมันมืดๆแล้วข้างหลังตรงนี้มันสว่างปุ๊บมันเป็นสีแดงใช่ไหมมันก็จะทำให้คนขับแสบตาหรือเปล่านะไม่รู้อวยอวยของตัวเองไว้ก่อนอวยของตัวเองไว้ก่อน <laughs> เขินว่ะอ่ะมาต่อกันที่ค้ำท้ายนะคะตัวนี้พี่แต่งให้นะคะตัวค้ำท้ายเนี่ยเป็นค้ำหลบป้ายนะคะนี่เห็นไหมสวยงานมากตัวนี้เนี่ยเป็นไดแท้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้แน่นอนนะคะลูกค้าขาตัวนี้เนี่ยใช้งานกันไปยาวๆเลย สี่ห้า ปีไม่มีลอกแน่นอนถัดมาค่ะอีกหนึ่งอย่างที่ขายไม่ได้เลยคือท่อปลายไดค่ะท่อตัวนี้เป็นปลายตัดตรงเลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้เป็นท่อจากร้านพีบเองนะคะพีบรู้สึกว่าท่อตัดตรงแล้วมันดูโหดมันดูดิบพีบก็เลยใส่เป็นตัวท่อตัวนี้ให้นะคะเพราะว่ามันจะเข้ากับคนดิบๆอย่างเราเออใช่ไหมน้องเมย์
ใช่แล้ว
ไอเมย์ขำเลย <laughs> ไอเมย์กำลังคิดในใจว่าหาพูดหาว่าวไปซั่วๆเอออ่ะคันนี้นะคะใช้เงินดาวเริ่มต้นเพียง
เออ
สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแล้วก็ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะน้องเมย์
เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่งวดเจ็ดปีค่ะ
เอ่อ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ งวดเจ็ดปีนะคะใครสนใจออกรถก็โทรหาพี่อีฟหรือว่าน้องเมย์ได้เลยนะคะแต่ว่าใครยังไม่ได้ออกวันนี้นะคะก็ดูรีวิวเราไว้ก่อนนะคะแล้วก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะแล้วพร้อมก็โทรหาพี่อีฟเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่อีฟด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ